อ่ะมาแมคโครแบบนี้แปลว่า
ทุกคนจะได้ดูคลิปจัดตู้เย็นแล้ว
เนื่องจากแจมไม่ได้ทำอาหารมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
ไปนู่นไปนี่ก็เลยไม่ได้ซื้อของติดตู้เย็นไว้เลย
มาวันนี้จะซื้ออะไรดีถึงอย่างแรกเลยที่เห็นก็คือถุงขยะ
มา แจมชอบซื้ออันนี้มาก
คือน้องคุ้มอ่ะแจมใช้ที่แบบหลายเดือนมากๆเลยนะก็หนาด้วยอ่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพวกน้ำหวานเนื่องจากอากาศประเทศไทยตอนนี้ก็คือร้อนตับแตกค่ะแม่จะร้อนอะไรขนาดนั้นนะก็เอาผักกาดไปหนึ่งก็เดินมาดูมุมฟักทองแกน่ากินมากเอาไปผัดฟักทองดีกว่าผัดฟักทองใส่ไข่อะไรเงี้ยเนาะพูดแล้วหิวอ่ะอ่ะแล้วทุกคนแจมชอบซื้อพริกแบบนี้ใช่ปะเนี่ยพวกพริกกระเทียมเยอะๆแบบเนี้ยทำยังไงให้อยู่ได้นานๆนะใครมีวิธีแนะนำไหมคะแม่แม่คือซื้อที่ไรกินไม่ทันทุกทีเลยแล้วเดินผ่านปลานึกได้ว่าอยากกินปลานึ่งเลยจัดปลาทับทิมไปเลยค่ะหนึ่งตัวตัวแบบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มที่รอคลิปทำกับข้าวเรียกร้องกันมารอได้เลยค่ะเอาพริกป่นไปอีกหนึ่งนะตาไปเห็นซองเลยก็เกือบซื้อซองใหญ่มาแล้วเชียวซองเล็กๆราคาถูกๆจะชอบซ่อนๆอยู่ดีนะเราตาเร็วก็มาเอาปีกไก่กลางไปอีกหนึ่งเอาไปทำผัดเผ็ดโหระพาอีกอะแล้วฉันตะลึงราคาหมูค่ะแม่ไม่ได้เข้าแมคโครเดือนเดียวคือมันแพงขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเอางี้นะเริ่มอยู่ลำบากแล้วเด้อหมูโลละสองร้อยจะเท่าค่าแรงแล้วโว้ยฉันเห็นแล้วเพลียมาเอาน้ำเก๊กฮวยแก้เพลียไปอีกใบเตยไปอีกหนึ่งคืออากาศร้อนต้องซื้อน้ำหวานติดตู้ไว้เลยน้ำเก๊กฮวยน้ำใบเตยแบบเนี้ยน่าจะน้ำตาลน้อยกว่าพวกน้ำอัดลมอยู่มั้งทุกคน
แล้ว เนื่อง คือ แล้ว แล้ว ผัด โอ้ย เนี่ย มี แล้ว ก็ ตัว ไข่ ก็มา อี พวก เนาะ แล้ว อยาก แล้ว ไม่ได้ หมู ว่า อา หนึ่ง คือ พวก หน้าร้อนเนี่ยนอนอขึ้นแน่เลย
อ่ะเสร็จแล้วก็มาเอามาม่าไปอีกไม่ได้เด้อวันไหนแบบขี้เกียจคือต้มมาม่าจบก็เอาโจ๊กติดตู้ไว้เนื่องจากไม่ได้กินนานแล้วอะทุกคนข้าวทุกคนกินยี่ห้ออะไรกันอ่ะแนะนำแจมหน่อยดินี่แจมก็เอาตาเบญจรงค์หอมมะลิไปมียี่ห้อไหนกินอร่อยอร่อยแม้แนะนำแจมมาได้เด้อปกติที่ซื้อก็ซื้อเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วนี่เกือบลืมเลยแก๊สกระป๋องซื้อแบบนี้ไว้ก็คือถูกมากกระป๋องละไม่ถึงห้าสิบเองแล้วก็น้ำยาล้างจานจ้าหมดแล้วแบบนี้ไปเลยคุ้มนะตอนนี้ก็คือพอจริงๆแล้วต้องไปคิดเงินแล้วแกโอ้เยอะขนาดเนี้ยจะหมดกี่บาทเนี่ยปกติมาซื้อทีก็จะประมาณสิบสองใบแดง
ขาด แล้ว อ้อ อัน ปกติ แล้ว ตก แล้ว ซื้อ อะ โห วันนี้เอาซะสิบหกใบแดงเลยอะ
ปาดเหงื่ออยู่เด้อใครรอดูคลิปจัดตู้เย็นอย่าลืมมาดูนะ